ทุกคนเคยประสบปัญหาบ่มาเวลาเขากดแรงแล้วแบบเลือกตัวละครโหดๆตึงๆติด meta ตีลังกาได้ก็ยังแพ้เหมือนเดิมวันนี้ไอ้มีเคสแม่รับมานำเสนอนั่นก็คือ กดไปเลยตามใจอือหือโอ้ my god กูจะบ้า แล้วเหมือนว่าอยู่เตาค่อนข้างที่จะสงบทุกคนเออพวกไอ้เขาแบบเอาเตาเออสวยงามแต่ว่าลูกาดเหมือนว่าจะหลงทางไอ้ต้องพวกก็ไปชนเออแล้วอีกตัวหนึ่งตึงสวยเสร็จไปสามตัวทุกคนอีกตัวหนึ่งโดนกันกำแพงไปหนึ่งทีทุกคนสวยงามแล้วก็เก็บไปได้สี่ตัวอือพวกไอ้นี่มันไม่ธรรมดาแล้วเหมือนว่าเลนลุมค่อนข้างที่จะ no enemy ไม่มีใครอยู่มีแต่พวกไอ้ห้าคนทุกคนไอ้ว่าลุมกันห้าคนดันป้อมนี่มันไม่แตกให้มันรู้ไปอือ สวยจัดอือว่าจังไหนสุดหล่อสุดสวยดึงสองพยองกว่าทุกคนเสร็จไปหนึ่งอีกตัว ไอ้ไอ้โดน stun ไม่เป็นไรเสร็จไปสองตัวแบบชิวๆเอาเรื่อง แล้วเหมือนว่าจะมีแม่นางคนหนึ่งเขาหลงทางอยู่เลนกลางทุกคนตัวนี้พวกไอ้แบบซิงมันเข้าไปทุกคนทุกคนจับตาเบิ่งมับเข้าไปไม่ stun แต่ว่าโดนขนาดนี้ต้องตุยแน่นอนฮันได้บีว่ามึงฆ่ากูเถอะ อ้าวว่าจังไหนอะลูกาสุดหล่อโดน stun ไปไม่โดนแต่ว่ายังไงก็ต้องตุย หัวโนไปเลย เอาหน่าแล้วเหมือนว่าไอเทนฟาชาอยู่ข้างหลังทุกคนจังหวะนี้พี่พวกเข้าไป พูดไปแล้วมาเข้าไป ไอ้จับทุ่มแบบจอห์นซีน่าใช่ไหมแล้วกูแต่ว่าไม่เป็นไร stun สวยพี่เวแล้วกูเฮ้ยจังหวะนี้ทีมไอ้เออไม่ stun แต่ว่าคอน stun แล้วก็ปิดงานแบบชิวๆเดี๋ยวละเหมือนว่าทีมต้องการไอ้ไอ้ต้องแบบรีบซิงรถไปทุกคนทุกคนจับตาเบิ่งให้ดีไอ้เห็นฟาชาเป้าหมายคือลูกาหรือฟาชากันแน่ฟาชาดีกว่าเบรกก็ไม่ว่าไงสุดสวยแล้วก็เจอกันครับผมอีกตัวหนึ่ง damage ขนาดนี้ไม่ตุยให้มันรู้ไปสวยจัด
One hour later.
เลยเหมือนว่าไอจะนอนแน่นิ่งไม่ขยับไม่เหน่งติงแต่ว่าทีมไอกำลังจะชิบหายทุกคนอลูกามันมาเวแล้วกูเฮ้ย ดึงแจกอนาคตสวยงามอลูกาโดนยกหนึ่งทีสองทีแล้วก็เสียสละไปหนึ่งคนอีกคนดึงเว้าแต่ว่ากลางกันในเขียดก็ไม่เออคิวอลูกาได้หนึ่งตัวทุกคนอีกตัว โอ้โหเก็บสองตัวได้แบบพร้อมกัน triple kill จังหวะนี้ไอ้เกิดแล้วไงไอ้เริ่มซิงซิงเข้าไปนี่มันว่าจะถึงมันตายก่อน แล้วขับรถเล่นเอ้าเลยเห็นใครอยู่ใน map ทุกคนทุกคนเบิ่งฟาชาว่าไงเจ้าน้อยเบียกเข้าไป ว่ายังไงเก็บไปแบบสวยงามอีกตัวหนึ่งทุกคนแทงมันอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่มี damage นะเพื่อน flicker ล็อกสวยจัดโดนหนุ่มนาขนาดนี้ไม่มีทางรอดแน่นอนสุดท้ายก็เหลือแต่ฮานาบีทุกคนอยู่ใส่มิสาวน้อยหนุ่มนะหนุ่มนะว้าวปุ๊บมาปั๊บว่าไงมิสาว
We'll use the power of friendship.
มาเข้าไปสวยงามเอาว่าเป็นการเล่นตัวละครตามใจที่แบบชนะแล้วก็ได้ดาวมาหนึ่งดวงพวกไอ้นี่มันโคตรเอาเรื่อง